สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมเปาชิเกยก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะครับทุกคน ก็ นี้เคยเล่นไปก่อนล่วงหน้าแล้ว เนาะ ก็ ได้ยินกันชัดเนาะ มันจะชัด ชัด ก็ น่าจะได้ยินชัดกันอยู่นะครับ นี่ทุกคน ได้คู่แล้วคนนี้ นี่ นี่ทุกคนคือ ไม่ได้มาหานานคือ อัปเดต ไปให้เยอะมากอะทุกคน ดูดิเลยขั้นไปแล้วอะ A A แล้วเนี่ย คนซื้อได้ทุกอย่างอะทุกคน ก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยทุกคน อัพถึงไหนแล้วนะ อันนี้ลูกสองอัพไปแล้ว อัพไปแล้ว เหลือตามนี้หรือเปล่า นี่ แม็กแล้ว กินแล้วอัดคลิปอยู่ นะครับทุกคนก็ นี่ทุกคนดูดิแอบไปเล่นลูกหน้าหน้ามาดูดิสิบห้าจุดเก้าสอง เก้าสิบสอง เอ เอ นะครับทุกคนคือโคตรเยอะ นี่ไปซื้อกับบอสกันเลย โย่ นี่บอส บอสตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ นี่ทุกคนนี่นี่นี่คูณสามคูณสามทุกคนคูณสามเอามาให้ได้ ทุกคนคูณสามคูณสามคูณสามผมสายดูคลิปนะครับ แต่บางตัวผมก็จะไม่ดูคลิปนะครับเพราะขี้เกียจดู อะอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เอง ตุ้ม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  ไปไป ไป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  ไปเลยไปเลย ยอดมังกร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  มังกร อะไรก็ไม่รู้ โฆษณา คนนี้ทุกคน ก็ ปอดนี่ นี่อันใหม่ ห้าปี จิ๊บจิ๊บ ที ง่ายๆขั้นที่แล้ว มั้ง ผมก็ไม่ได้ดูตัวเงินด้วยคือปล่อยให้มัน ฟาร์มไปหลายเดือนเลยทุกคน คือฟาร์มเป็นเดือน ปล่อยให้มันทำเอง เลเวลร้อย max แล้ว โอ้ได้เงินอ๋อนี่แกจิ๊บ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 เองทุกคน ดูดิ คือเลเวลจิ๊บจิ๊บง่ายง่ายโคตร สิบทีง่ายง่ายอ่ะ นี่ยิงยิง โอ้โห ในที่สุดก็มาถึงถึงขั้นนี้สักที ไม่คาดคิดเลยทุกคน เออจะหมดไหมเนี่ยตังค์ โอ้ทุกคนในตัวนี้โคตรแพง แปดร้อยที โอ้โหตัวนี้โคตรแพงอ่ะทุกคน เออโคตรแพงไอ้ตัวเนี้ย โคตรของโคตรแพง โอ้ โคตรของโคตร จริงๆ โคตรเยอะเลย คือ ไอ้เนี่ยโคตรธนูโคตรเยอะทุกคน อะไรเนี่ย อ๋อ quest มั้ง level up ก็ทุกคน level up รัวรัวทุกคน ก็
แม่หวีแกงอะไรให้กินนะลูก
อ่ะ
แม่หวีแกงอะไรให้กิน
เออไม่ไม่ไม่ กินขนมปัง
โอ้โห เป็นฝรั่งเลย
แล้ว แล้วแล้วก็มี มีปูอัด ก็ทุกคนจะมามาใหม่แล้วทุกคนนี่ เป็นไงบ้างทุกคนชิวกันไหม นี่อัดไปหกนาทีแล้วทุกคน ก็น่าจะพอไป เพียงนิดนึงทุกคน พอดี รีบนิดนึง มั้งรีบมั้ง รู้สึกว่า ไม่รู้มิรีบเอะรีบหรือเปล่า อ๋อได้ตังค์แค่นี้ เนี่ยแค่นี้แค่นี้
ฝนตกดีจังเลยร้อนอยู่โรงเรียนหนาวไหม
หนาวครับยาย
อยู่โรงเรียน
นะครับคุยกับยายนิดนึง
อืม
นะครับทุกคนก็ ยายผมนะครับ นี่นี่นี่ทุกคน เงินขึ้นรัวรัว ฮะนี่เลเวลแป๊บแป๊บเลเวลห้าสิบสามละ ก็ เอาสักเจ็ดนาทีแล้วกัน นะตอนนี้เจ็ดนาทีละ ก็เอาแปดนาทีแล้วกัน <laughs> เรื่องมากทุกคน นี่แม็กสักทีทุกคน เออทุกคน นี่ดูนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ PAOTV ก็ เกมหน้าจะเป็นไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบก็ถ้าอยากให้ทำ อี พี สอง สองก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย